สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเราคนเดิมเก่ง GKS Channel หลังจากที่เรารู้จักเกรซมาแล้วว่าเธอถูกกระทำมาเยอะแค่ไหน วันนี้เราก็จะมาดู Survivor อีกคนหนึ่งเหมือนกัน เธอก็ถูกกระทำมาไม่ใช่น้อยๆ จนแบบชีวิตของเธอต้องพังทลายลง นั่นก็คือคนขายของเล่นหรือว่าแอนเลสเตอร์นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เก่งจะขอชี้แจงว่าเก่งจะเรียกว่าแอนนี่นะ เพราะว่าเก่งเรียกมาตั้งแต่เซิร์ฟ test ละ ไปเริ่มกันเลย ข่าวลือของแอนนี่มีอยู่ว่าเมื่อหลุดพ้นจากความอัปยศและเล่ห์ลวง ในที่สุดแอนนี่ก็ได้ตระหนักถึงพลังของเธอ และรู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริงในร้านขายของเล่นเล็กๆ ในครั้งนี้เธอสาบานว่าจะทวงคืนทุกสิ่งที่เธอควรจะได้รับ ปมที่หนึ่ง เรือนกระจก ดอกไม้ที่ได้รับการบำรุงดูแลอย่างดีถึงจะมีโอกาสผลิตดอกส่งกลิ่นหอม ภาพวาดเก่าๆ หญิงสาวที่มีความสามารถและสง่างามคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าเปียโน แววตาของเธอเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ปมที่สอง โดม อยู่ใต้โดมเรือนกระจกแต่กลับโหยหาท้องฟ้าที่ร้อนระอุ บทความข่าว เวนดี้คุณหนูคนดังจากตระกูลเศรษฐีชาวอังกฤษเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว สามีของเธอคือจิตรกรที่ไร้ชื่อเสียง ตรงหนังสือพิมพ์อันนี้เก่งคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของแอนนี่ที่แต่งงานกับพ่อนะ ก็ไปดูกันต่อเลยจะเป็นยังไง ปมที่สาม โรยแรง เงาความเหี่ยวเฉาของดอกไม้ที่โรยราบดบังยอดอ่อนที่เบ่งบาน หมายศาลฉบับหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แอนนี่ถือกำเนิดขึ้น เวนดี้เสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมากเกินไป กรรมสิทธิ์ในมรดก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเธอ ซึ่งรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้อง จะมอบให้กับแอนนี่เมื่อเธอบรรลุนิติภาวะ ตรงปมนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าแอนนี่เธอเสียแม่ตั้งแต่เกิด ทำให้เธอต้องอยู่กับพ่อเพียงสองคน จะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อดีกว่า ปมที่สี่ ฝันร้าย ต้นกล้าที่ได้รับสารอาหารเพียงชนิดเดียวจะทำให้แกนในของมันตายลง บันทึกท่อนหนึ่ง ขยะไร้ประโยชน์ เอามิวของฉันคืนมา ทำไมไม่เห็นเหมือนเธอเลยสักนิด ความสง่างามของกุลสตรีเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนหมด ปมที่ห้า ยูโทเปีย ก่อนตายรากของต้นไม้จะพยายามหาดินที่สมบูรณ์ที่จะทำให้ต้นไม้อยู่รอดได้ ตารางเวลาหนึ่งแผ่น บ้านตุ๊กตาของคุณหญิงเตรียมไว้ให้คุณหนูก่อนเสียชีวิต เปิดเวลา เจ็ดโมงถึงสิบโมงในตอนเช้า ขีดฆ่า ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มในตอนบ่าย ขีดฆ่า แปดโมงถึงเก้าโมง ปมที่หก ความลังเล ก่อนที่จะหลบหนีไป ทุกคนต่างคิดว่าตนเองยังมีความหวัง ของเล่นที่เหมือนปีกบิน มีร่องรอยการประกอบมากมาย ดูเหมือนว่าเจ้าของมันกำลังวางแผนที่จะหลบหนีโดยใช้วัสดุเพียงไม่กี่ชิ้นที่อยู่รอบตัว ปมที่เจ็ด ลิขิต คนรักที่เพียบพร้อม มันคือพรหมลิขิตหรือความบังเอิญที่วางแผนไว้แล้ว ตัวหนังสือหลังรูปถ่ายดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักฉันดี และที่สำคัญที่สุดคือเขายอมรับคนที่เหลือทนอย่างฉัน ปมที่แปด เรื่องลวง ตอนที่ยังไม่ถูกเปิดโปง เรื่องลวงหลอกคือสิ่งที่สวยงามราวกับฝัน จดหมายนิรนามฉบับหนึ่ง เธอตอบตกลงแต่งงานกับผมแล้ว แผนการราบรื่น ช่วงนี้เราอย่าติดต่อกันบ่อยจะดีกว่า ปมที่เก้า ทางตัน คนที่มีจิตสำนึกจะไม่ขโมยความหวังของผู้อื่นเพื่อความสุขของตัวเอง จดหมายจากทนายความ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมรดกที่คุณเวนดี้มอบไว้ให้ คุณแอนนี่จะเป็นผู้โอนให้กับบิดาของเธอ เนื่องจากทรัพย์สินในปัจจุบันของคุณแอนนี่อยู่ต่ำกว่าระดับความยากจนของอังกฤษ จึงมอบสมบัติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณเวนดี้ปกปิดไว้ให้คุณแอนนี่ ทายาทในพินัยกรรม ปมที่สิบ ร้าน ความหวังของชีวิตมักจะเกิดจากตัวของความหวังเอง งบบัญชีเล่มหนึ่ง ดูมีรายได้เยอะ เป็นร้านของเล่นที่ดีมากเลยทีเดียว ด้านหลังเขียนไว้ว่า นี่เป็นครั้งแรกที่กล้าจากไป บางทีนี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ เรามาสรุปกันดีกว่า ก็คือแอนนี่เป็นลูกของแบบว่าเศรษฐีลูกคนรวยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอแอนนี่เกิดมาแม่ของแอนนี่ก็เสีย ทำให้แอนนี่ต้องอยู่กับพ่อเพียงสองคน แล้วพ่ออ่ะไม่ได้ดูแลเอาใจใส่แอนนี่ แต่ว่าแอนนี่ยังมีความสุขกับของเล่นที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้ จนแอนนี่โตมาแอนนี่ก็เจอกับผู้ชายคนนึง แบบว่ามีทุกอย่างเพียบพร้อมฐานะดี หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะแต่งงานกัน แล้วพ่อของแอนนี่กับผู้ชายคนนั้นน่ะ พบมรดกของแอนนี่ไป ทำให้แอนนี่ มีมรดกที่แม่แอบปกปิดเอาไว้มีนิดนึงให้แอนนี่อยู่ และแอนนี่เอาเงินตรงส่วนนั้นมาเปิดร้านขายของเล่น ซึ่งอันนี้คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของแอนนี่ แต่ก็ต้องขยายความเพิ่มก็คือที่เก่งไปหาในประวัติมาก็คือ นอกจากโดนฮุบมรดกแล้วน่ะ แอนนี่ยังท้องด้วย แล้วก็โดนทำให้แท้ง ก็เป็น Survivor อีกตัวหนึ่งที่น่าสงสารมากเลยทีเดียว ถ้าใครเจอน้องในเกมก็ช่วยเอ็นดูน้องกันหน่อยนะ น้องน่าสงสารมากเลย สำหรับวันนี้ ก็น่าจะจบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย